เมธีลาบานูน เที่ยวสิงคโปร์เผยดีทุกอย่างแต่ไปไหนไม่สุขใจเท่าอยู่ไทย เมธีลาบานูน หรือเมธีอรุณนักร้องนำวงลาบานูนที่หันหน้าเข้าเวทีการเมืองแบบเต็มตัว ล่าสุด ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุ จากประเทศต้องซื้อน้ำจากประเทศมาเลเซีย ตอนนี้สิงคโปร์ใช้เทคโนโลยีนำน้ำจากน้ำทะเลแปลงมาเป็นน้ำจืดให้ชาวสิงคโปร์ได้ใช้ ประเทศเป็นเกาะเล็กๆของทะเลเพื่อสร้างสนามบินสิงคโปร์ เนรมิตทุกอย่างด้วยตนเอง สร้างสวนสัตว์กลางคืนที่แรกของโลก เมืองแห่งการแข่งรถ เอฟ หนึ่ง ยามกลางคืน ย่านเกาะเซนโตซาย่านคนรวยมีเรือยอชต์จอดเต็มลำ เกาะเซนโตซาต้องมีค่าเข้า หก ดอลลาร์สิงคโปร์ ยกเว้นคนมาพักที่เกาะเซนโตซา พูดได้เลยสิงคโปร์เป็นเมืองแห่งเขียวขจี ในสนามบินยังมีต้นไม้ข้างๆทางจะดูแลต้นไม้เป็นอย่างดี ระบบการศึกษาระดับประถมมัธยม ไม่น่าเชื่อว่าค่าเทอมไม่แพง แถมคนสิงคโปร์พูดภาษาอังกฤษแบบสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์มีรายได้ต่อหัวอันดับสามของโลกค่าใช้จ่ายที่นี้ สูงมากๆหากเปรียบเทียบกับบ้านเราประเทศไทย สิงคโปร์มีท่าเรือขนส่งสินค้าใหญ่อันดับสามของโลก อันดับสองในเอเชียรองจากโยโกฮาม่า ท่าเรือของญี่ปุ่น เขียนแค่นี้พอแต่เชื่อเถอะไปไหนก็ไม่สุขใจเท่า ได้อยู่ประเทศไทย I love Thailand กลับประเทศไทยเราดีกว่า สวัสดีวันศุกร์ครับ